มื่อนี้เราจะเห็ดผิดซ่าเวียดนามขายเนะเาะประเบิงขั้นตอนการเห็ดผิดซ่าเวียดนามว่าจะเห็ดจังใดเนะาะทิดตางน้ำกันเลยทวี่ต้องข้างเล็กตักข้างตะนางปิ้งแล้วก็ไฟอ่อนๆเนาะประมาณนี้เนาะวางเฉยเนาะแผ่นปิ้งอือฮาวต่อไปพี่จะไหนไปเน,นี่ สอบมาเบิ่งดูอันนี้เป็นหอยไข่เนะาะไข่เป็ดเ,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 เน้นๆเนาะต้องหอยเอาไว้ดนึงเนาะแช่หลายแผ่นมันส,สุกก่อนเนาะอันนี้เขาจะรูปให้มันเต็มที่แล้วเขาจะเอาเครื่องลงแบบน,นี้นะเพราะว่าถ้าไข่มันสุกแลวมันจะเครื่องจะบจบ,จะบจับเครื่องไข่จะบบจับเครื่องไว้ว่าฉันซะเนาะอ่ะเอาเครื่องมาลง ตัวนี้มันหมูเนาะหมูซับหมูซับแบบต้มตัวนี้ทดลองมึงเนาะบแบบต้มไข่ฟูๆเลยเนาะจัดเต็มเลยเนี่ยต่อมาก็จะาจะเป็นประเภทอฮอตดอกเนาะฮอดดอกวางใส่สามซาไข่จะเริ่มซุปมันมันก็จะแข็งตัวพอดีเนาะ ปูอัดใส่แบบน,นี้นะใส่หลายคับทับเนี้ยมันจะใสพ่พอดีพองามใส่ปูอัดหอมมใส่หอมมาใส่ายแบบน,นี้นะหอมมาใส่เนาะหมูฝอยก็ให้บิดมั้ยอาวใส่หมูฝอยพอแล้วเนาะพอละเอาซอสมาแบบน,นี้นะ ลอยเบียบลงเนาะลอยเบียบลง,บลงซอสซอสซอสหลังจากขายนกแอ่นแล้ก็มาขายพิซซ่าตโตเนาะหาเงินหาคำสั่นๆกันไหมสั่นกันไหมสั่นกันอืมเขาลงซอสเนาะมายองเนสมายองเนสราสุดยอดเลยน่ะความงามมาต่อมาก็จะเป็น หอมเจียวน้อยนึงเนาะโอ้ยน่ะอ,นะอ่าวันนี้เราจะใส่หอมบัวเจียวเนะาะให้มันหอมอกอหอมขนาดนั้นได้กินใกล้ๆนี่หอมขนาดเลยเอาพอละมักมักมักลายใส่หลาย,าย,ลายมักหน่อยใส่หน่อยเนาะอ่าวพิซซ่าเวียดนามใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ,นะตอนนี้ใช้เวลาประมาณ3ามนาทีต่อแผ่นเนาะ คันถ่าไฟพอดีได้เนาะไฟประมาณนี้คันไฟอ่อนก็บเชดอนเครื่องหนึงคันไฟแห้งหลายแผ่นก็จะไหมวัตถุนซักเนาะจะพับเนาะคอยพับเนาะเครื่องมันหนาหลายมันพับยากเนาะเครื่องมันหนาหลายใส่เครื่องหลายวาตัุนซักอ่ะคอยพับอ๋อสีสันสวยงาม พิซซ่าเวียดนามอาจารย์มาเซอาจารย์มาเซครับเนาะสำเร็จแล้วพนะิซซ่าเวียดนามเนาะปิีนกบปิีนกาพี่คอนดูใหม่กันยั่วๆเนาะพนะิซซ่าเวียดนามเนาะแผ่นแรกยังบอลึ่งมือเไปไน็นแดงแผ่นต่อไปทาเบิองเนาะขอ,อบใจ